SaaS Optimization from Gateway using Bandwidth Aggregation หนึ่งในจุดเด่นของ VMware SD-WAN ก็คือขีดความสามารถในการรวมเส้นทางหรือ Link Aggregation สำหรับที่มีอยู่หลายๆเส้นทาง เพื่อเพิ่มค่า Throughput และยังสามารถชดเชยประสิทธิภาพที่ลดลงเมื่อเครือข่ายเกิดปัญหาแออัด ช่วยให้ยังสามารถรักษาประสิทธิภาพได้ดี ด้วยเทคโนโลยีอันชาญฉลาดของ ดี เอ็ม พี โอ ทำให้อุปกรณ์ Edge สามารถทำการ load balance แบบ per packet โดยใช้ลิงก์ที่มีอยู่ทั้งหมด เพื่อส่งแพ็กเกจทั้งหมดของกระแสข้อมูลหนึ่งเดียวไปยังปลายทาง ดี เอ็ม พี โอ จะพิจารณาประสิทธิภาพของ WAN แบบ Real Time และตัดสินใจว่าควรใช้เส้นทางใดในการส่งแพ็กเกจของ Flow นอกจากนี้ยังดำเนินการจัดเรียงลำดับที่ปลายของเครื่องรับ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีแพ็กเกจใดที่ไม่เรียงลำดับ ปรากฏอยู่ในระหว่างการทำ Load Balancing แบบ per packet เรามาทดสอบดูว่าเส้นทางการเชื่อมต่อที่มีอยู่ สอง เส้นทางเนี่ยจะถูกนำมาใช้พร้อมกัน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพและค่า Throughput สูงสุด ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของ Link Aggregation จาก VMware SD-WAN เริ่มต้นเรามาที่หัวข้อ Edge จากนั้นเลือก Branch ซึ่งในขณะนี้เนี่ยอยู่ในสถานะ Up และพร้อมใช้งาน จะปรากฏหน้าจอ Branch ซึ่งอุปกรณ์ของ Branch เนี่ยอยู่ในสถานะเชื่อมต่อกันอยู่ จากนั้นให้เลือกแท็บที่เป็น Business Policy เพื่อสร้าง Rule ขึ้นหรือกฎกติกาขึ้นมาใหม่ บนหน้าจอ Config Rule เนี่ยให้กำหนดชื่อของ Rule ซึ่งในที่นี้สมมุติว่าเราตั้งเป็น Download File จากนั้นก็มาที่ Destination แล้วคลิก Define และคงไว้ซึ่งหัวข้อ Any จากนั้นให้มาที่ Protocol แล้วเลือก ที ซี พี แล้วกำหนดหมายเลขพอร์ต แปดสิบ ภายใต้หัวข้อ Action เนี่ยตรงหัวข้อ Priority นั้นให้กำหนดเป็น High เพื่อให้มีลำดับความสำคัญระดับสูงสุดให้กับกระแสการจราจรข้อมูลที่เราจะใช้ส่งถ่าย ในส่วนของ Network Service ให้เลือก Multipath ซึ่งก็คือเส้นทางที่ใช้เชื่อมต่อมากกว่า หนึ่ง เส้นทางสำหรับหัวข้อ Link Steering ก็ให้ละเอาไว้เป็น Auto เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนและบ่ายเบี่ยงเส้นทางได้โดยอัตโนมัติ หากประสิทธิภาพเนี่ยนั้นลดลง อีกทั้งก็ยังสามารถชดเชยประสิทธิภาพในยามที่เส้นทางหนึ่งใดเกิดปัญหา ส่วน Service Class นั้นก็เลือก Bulk จากนั้นก็คลิกโอเค หน้าจอ Branch ที่ปรากฏพร้อมด้วย Business Policy Tab นั้นเนี่ยให้คลิก Save Change ที่อยู่ตรงบริเวณขวามือด้านบน เราจะมาที่อุปกรณ์ Edge มาที่ Transport แล้วก็เลือก Average Throughput เพื่อทำการ Monitoring โดยให้คลิกที่ Start Live Monitoring จากนั้นก็ติ๊กที่หัวข้อ Show ที ซี พี ยู ดี พี Detail เพื่อดูปริมาณกระแสการจราจร จะเห็นว่าการจราจรนั้นเบาบาง เนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องการดูกระแสการจราจรของการดาวน์โหลดผ่าน ไอ เอส พี จึงให้ติ๊กเครื่องหมายใน เอ็ม พี แอล เอส และ เอ ไอ เอส ออกไปก่อน ต่อไปนี้เราจะเริ่มทำการดาวน์โหลด โดยให้มาที่เว็บของ CentOS แล้วเลือกไฟล์และกำหนดโฟลเดอร์ที่จะใช้เก็บไฟล์ดาวน์โหลดทั้งสองไฟล์ เพื่อให้มีปริมาณมากพอที่จะทำให้อุปกรณ์ Edge เฉลี่ยข้อมูลนั้นกระจายไปยังสองเส้นทาง จากนั้นก็คลิก Save เราก็จะเห็นว่าค่า Throughput เนี่ยของเส้นทางทั้งสองได้แก่ ไอ เอส พี หนึ่ง และ ไอ เอส พี สอง นั้นจะเห็นว่า ไอ เอส พี หนึ่ง นั้นมีค่า throughput อยู่ที่ สิบ เมกะบิต ขณะที่ ไอ เอส พี สอง มีค่า throughput อยู่ที่ ห้า เมกะบิต ตรงนี้แสดงให้เห็นว่ามีการโหลดเต็มทั้งสองเส้นทาง ในขณะเดียวกันเนี่ยตรงด้านล่างของจอให้สังเกตว่าจะยังมีการดาวน์โหลดเกิดขึ้นอยู่ เมื่อเข้าสู่หน้าจอดาวน์โหลด จะเห็นว่าขณะนี้มีการดาวน์โหลดจากเส้นทางทั้งสองเส้น ระดับความเร็วในการดาวน์โหลดจะเห็นว่า ไอ เอส พี สอง นั้นเท่ากับ สี่จุดแปดศูนย์ เมกะบิตต่อวินาที และ ไอ เอส พี หนึ่ง จะอยู่ที่ เก้าจุดสี่หก เมกะบิตต่อวินาที คราวนี้เราจะมาเริ่มทำการอัดฉีด packet เพื่อให้เกิดการ loss ขึ้น พร้อมๆกันกับดาวน์โหลดที่เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เรามาดูที่ คิว โอ อี tab ให้เลือกช่วง หกสิบ นาทีที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่าไอ้ช่วงเวลาเนี่ย สิบแปดนาฬิกาสี่นาที มีปริมาณ packet loss ที่ upstream เกิดขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสืบเนื่องมาจากการทดสอบอัดฉีด packet เพิ่มเข้าไปบนเส้นทาง เพื่อให้เกิด packet loss ขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการดาวน์โหลดนั้นก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้ไม่หลุด ปริมาณการใช้งานก็เป็นปกติ ให้มาที่ คิว โอ อี แล้วเลือก Traffic Type ให้เป็น Voice เราจะลองเอา cursor เนี่ยมาวางไว้ตรงพื้นที่สีเหลือง จะเห็นว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการจราจรนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คราวนี้ลองเอา cursor มาวางตำแหน่งพื้นที่สีแดง จะพบว่าสถานะของการจราจรอยู่ในสภาพ Critical แสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลา หกนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีตอนเย็นเกิด Packet Loss ในระดับวิกฤตที่ ไอ เอส พี หนึ่ง แต่สถานะที่ ไอ เอส พี สอง นั้นยังปกติ จากหน้าจอจะเห็นได้ว่าแม้การเกิด loss จะเกิดขึ้นก็ตาม ให้ดูจากรอยหยักของกราฟที่แสดงถึงการเกิด Packet Loss ตอนนั้นเองเนี่ยไม่ส่งผลต่อการดาวน์โหลดของทั้งสองเส้นทางแต่อย่างใดเลย โลกเปลี่ยนอย่ามัวช้า เพราะต่อให้แค่ครึ่งก้าวก็หมายถึงโดนแซงหน้าแล้ว ต้องเหนือกว่าเร็วกว่าด้วย VMware เอส ดี WAN